Bounce, bounce, bounce that ass. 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 Bounce, bounce, bounce that ass.
Tell me forget the rest. Nobody's better by your side.
ตอนแรกเลยวิธีการใช้ ก็ อันนี้ครับก็คือเหมือนอาจจะเหมือนกับรถใหญ่ วิธีการกดกดขอบยางอะไรเงี้ย ก็ถ้าลูกค้าเคยเห็นดูคลิปรถใหญ่ การใช้งานของคลิปรถใหญ่ล็อกลม ก็พอจะมองออกนะครับว่าใช้งานเหมือนกันกดก็คือกดขอบยาง ให้มันลงขอบ ทั้งสองด้านนะครับ ก็คือกดด้านด้านนอกเสร็จปุ๊บแล้วก็มากดด้านในก็คือให้มันลงขอบพอลงขอบแล้วก็คือต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ การเอายางออกจาก วงล้อนะครับก็ มาเราก็มา ขั้นตอนแรกก็คือการเอายางออกก็คือเราก็ เหยียบ อ้าปากจับขอบออกนะครับ
เอาบินเหรอ
แล้วก็วางลงไป ตอนที่สองก็คือเหยียบเข้ามาครับเหยียบ อ่ะ อันนี้ คือว่ายาง เราจะเอายางออก ก็คือก็เราเช็คขอบโอเค การใช้ตัวนี้คือ ว่าขยียบ ก็คือตัว จับขอบ ตัวอ้า แล้วก็หุบก็คือตัวนี้ตัวแรกตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คือ ตัวกดขอบยาง นะครับตัวกดขอบยาง ตัวที่สามก็ตัวหมุน หมุนจานครับ กดลงหมุนซ้ายงัดขึ้นหมุนขวาอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน เราจะเอายางออกไม่มียางอยู่เราต้องการเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ นี่ครับ ขันเข้าไป ตัวนี้ขันไปตามที่เราต้องก็คือให้มันได้เนี่ยครับมันจะอยู่ขนาดนี้ พอเราจับอย่างนี้ได้แล้วเราก็มา ขันตัวนี้เพื่อตั้งให้มันดันไม่ ไม่แขนตัวงัดยางไปไหน ปึ๊บ ทีนี้เรา ก็คือ อ่ะ ได้อย่างนี้แล้ว เราใช้เหล็กงัดยางงัดลงไปนะครับ งัดขอบยางขึ้นมา ให้ขอบยาง turn อยู่ตรงนี้ ให้ตัวขอบยางครับ turn ข้างบน ตัวขอบยางอีกทางหนึ่งอยู่ข้างล่าง ปุ๊บ พอเราได้อย่างนี้เราก็ ก็คือจะงัดอยู่อย่างนี้ นี่ขอบยาง ก็คือหมุน หมุนไปนะครับหมุน ก็คือหมุนจนมันหลุดจนชนรอบปุ๊บ หลุดปุ๊บเราก็ เหมือนกันงัด เอากระยางงัดจากข้างล่างเพื่อยกก็คืออย่างนี้ยกขึ้นมา เทิร์นอยู่ที่บ่า เหมือนเดิมตัวนี้ขอบยางข้างล่าง เราก็เหยียบ จนเหยียบจนชนรอบปุ๊บ ออกแล้ว เราก็เปลี่ยน อ่ะทีนี้เราเปลี่ยนยางปุ๊บ เราเอายางใหม่มาใส่ เราก็ เอายางเข้าไป ครับ ล็อก ตอนออกเราขอบยาง turn ตัวนี้ turn บ่าตัวนี้ แต่ตอนใส่เราจะเอาขอบยาง turn ตัวนี้ turn บ่าตัวนี้ ขอบยางอีกข้างที่เคย turn ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างบ่าตัวนี้ พอได้อย่างนั้นแล้วปุ๊บ เราก็ เหยียบ ก็คือเหยียบปุ๊บ ตัวนี้ จะรีด ตัวนี้คือตัวรีดตัวนี้คือตัวตัวบนตัวล่างจะรีดให้ขอบยางลง เข้าลงเข้าไปนะครับ ครับ ครบรอบ เราก็ไล่ดูยาง ปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิม ก็เอาขอบยางด้าน ด้านบนเทิร์นบ่าตัวนี้ แล้วขอบยางข้างหนึ่งให้อยู่ข้างใต้ ถ้าทำได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เหยียบ ก็เหยียบจนชนรอบก็คือ ก็เป็นเสร็จสับก็คือมัน โอเคเปลี่ยนยางเรียบร้อยผลัก แขนตัวนี้ออกไป แล้วก็ เหยียบ เหยียบ วาล์วขาเหยียบตัวแรกเพื่อจะทาง ให้ปากจับขอบอ้าออกแล้วเราก็เอาล้อลงครับ แล้วก็เราก็เหยียบครับ คือเป็นอันเสร็จ วิธีการใช้งานของเครื่องถอดยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือผมอาจก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ายางตัวจริงไม่มีก็คือ มีแม็กเก่าๆอยู่ มันไม่มียาง ก็เลยเอามา มาดูการดูแลรักษาครับ ก็ ก็ส่วนมากก็จะเน้นที่น้ำมัน เน้นน้ำมันครับ น้ำมันเรามีตัวตั้ง ตัวนี้คือตัวตั้ง ก็มีตัวนี้จะดีหน่อยมีบวกกับลบ มีบอกครับมีบอกบวกขวาก็คือเราต้องปรับ ให้มัน กินน้ำมันหยดน้อยที่สุด ถ้าน้ำมันนะถ้าเราตั้งไปที่ในระดับที่น้ำมัน เยอะ มันจะทำให้เครื่องเยิ้มเกินไปมันก็ ความสมดุลภายในมันก็จะไม่ ไม่โอเค สายลมพวกอะไรพวกนี้นะครับก็คือ เวลาการใช้งานอะถ้าลูกค้าใช้งานนานๆไปแล้วมันก็อาจจะมีอายุอายุการใช้งานของมันอยู่แล้ว ถ้าลูกค้า ใช้งานเสร็จแล้วมันดูแลรักษาก็อาจจะใช้ ใช้ได้นานอยู่ถ้าลูกค้าแบบ ใช้เสร็จแล้วก็ปล่อยปละละเลยเลย อายุการใช้งานมันก็จะ น้อยลงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อว่าสนใจเครื่อง อยากใช้เครื่องถอดยางมอเตอร์ไซค์ ก็เข้าไปที่หน้าเพจนะครับหน้าเพจเราก็จะมีเซลล์ คอยรองรับต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็ทางบริษัทเรายินดีต้อนรับยินดีรับใช้ กับลูกค้าทุกท่านนะครับ